ถ้าหากในวันนี้เงินในบัญชีมีแค่หลักร้อย แล้วใจมันหดหู่ ชีวิตมันไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ที่คุณจะได้มาเจอกับพี่มี่ในคลิปนี้ พี่มี่ขอบอกคุณตรงๆแบบนี้นะ อย่าตีค่าตัวเองตามจำนวนเงินที่อยู่ในบัญชี เงินในบัญชีไม่เท่ากับคุณค่าของความเป็นเราจริงๆ ถ้าวันนี้มันมีแต่เรื่องที่ไม่สบายใจ หดหู่ใจ อย่าเผลอไปตีค่าตัวเองตามเงินที่อยู่ในบัญชี มีเงินหลักร้อย มีเงินหลักพัน ความจริงของเราไม่เท่ากับเงินในบัญชี เงินในบัญชีเป็นของชั่วคราว เราสามารถเสกสร้างให้เงินเพิ่มขึ้นได้ เพียงแค่เรากลับมาที่ตัวเอง กลับมาให้กำลังใจตัวเอง ขอบคุณร่างกายนี้ที่เรามาอาศัยใช้ชีวิตในร่างนี้ในกายนี้ในใจนี้ ขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจ ขอบคุณสัมมาอาชีพ ขอบคุณร่างกายนี้ที่ยังทำให้เราสามารถทำงานได้ ดังนั้นนะคะ จงอย่าตีค่าตัวเอง ตามเงินในบัญชีเด็ดขาด ถ้าวันนี้คุณกลับมารักมาศรัทธาตัวเองจริงๆ คุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง เงินในบัญชีมันจะเพิ่มพูนขึ้นมา เท่าที่คุณรักศรัทธาตัวเองจากใจจริงๆค่ะ พี่มี่ขอส่งกำลังใจนี้ให้กับทุกคนที่ได้พบเจอพี่มี่ผ่านคลิปนี้นะคะ